กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี FC ทุกท่านพบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮากำลังป้อนข้าวยายเนาะ ยามมื้อเช้าพี่น้อง เจ้าอยากหากบ่เจ้าจะเอาเหี่ยงมาล่อนะยาย
นี่คันนี่ชีวิตมันเสียได้ เออ
ตบมือ
วิทย์ขยับแน่
ลุกไปกินน้ำเลย น้ำ
กินโผดกินโผแท้กินบ่ได้แล้วคือ
อ๋อ พวกเราบวิทวิทแต่มันคนเดียว
เอาลูกอ่ะ
คนกินน้ำแล้วรู้สึก
คอยป้อนเพิ่นพี่น้องเอ้ยป้อนนั่นแบบว่าป้อนไว้แล้วก็ยันเพิ่นหากเนาะ
เอากินอีกกินเลยลูก
ฟังแน่ อันที่
เป็นเพื่อ ดี
งุ่น
นุ่มชอบไปแล้ว
บ้านน
อ่ะนี่จับสาม
มา ทำไม
คอยยำได้เจ้าอย่ายำไว้คอยเคี่ยว
นั่งลงบ่ลูก อายุก่อนเบิ่งเบิ่งแม่
ยามิดใหญ่ๆเอาลงมาไว้เด้อยาย
เดี๋ยวให้ลงไปให้ลงไป เอาลูกเอา
กินข้าวแล้วก็ให้เพิ่นกินยาพี่น้องเอ้ย
เอาเนี่ย เอาลูกโอ้เอาเนี่ยเอาใส่นี่ก่อน
ลาบ ยังบอกว่า
เออ ห้องแม่
คันบุรี
ห้องแม่โลดอีหยอง
อายกขาลูกอายกขา
สิไปไส
อายกขาก่อนลูก อายกขาใส่เพิ่นก่อน
หึ
อ่ะ
ยาเม็ดใหญ่เออ
เออจะขึ้นไปเอา
แล้วสิขึ้นเอาอยู่ กินข้าวซะก่อนยาย
เขากันแม่จังจะได้หายเบิ่งแน่ร้านนี่กำลังเริ่มใหญ่เริ่มโตกัน
หรือว่ามันฮะ
เออจักหน่อยก็ยา เมื่อคืนนี่กิน
ผมจะเอาซื้อ
เอาถุงยามาเนาะ เบิ่งสิเอายาให้เรากิน
เอามีหน่อยให้กินก่อน เดี๋ยวขึ้นไปเอายาปิดใหญ่ก็เด้อ
กินหลายก็หาเพิ่นว่า ก็สิบ่ให้เพิ่นกินหลายแล้วพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเบิ่ง เออ บางทีอัน ถ้าเบิ่งแล้วก็มันมามันจับโทรศัพท์จับหมุนจะเบิ่งเอาติ
เออมันแท้ๆเด้อ
มันโพดได้
ดูซ้อมสู่มันสิงานกูอีก
ระวังเด้อถือหัวเด้อ มันแท้ๆได้หั่น
พอแล้วบอกกินข้าวนะยายหาก็กินน้ำม่วงพอแล้ว กินอีกเป็นอะไร กินยาก่อนบ่หรือกินอีก จังหน่อยคุ้มเจ้าจังหน่อยเจ้าสิหายเฮาอีก
ยายเอานมให้เรากิน
เพิ่นย่านหากินหลายก็ย่านหาออกพี่น้องเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยถุงงูนี่ป้าถุง
เอาแม่กินยาบัดนี้ ยา2 เม็ดหน่อย เด่น
ลูกบอกอยู่จริงจริง
เอาเอ้ย
เออ
ฮะสิแกงไปเด้อ
เออเออ
ฮะสิส่งนมให้หลานก่อน เอาอุ้มอิ่มเอาไปให้แม่ในลูก อย่าแม่จะลงไปตีถ้ายุ่นโทรศัพท์มันแตกเอาไปให้แม่ก่อนกิ๊กเอ้ยอุ้มเอ้ย
มันเต้าดิกูจัง
ลงแล้วดู
อาจจะมา
ย่างปกขางเบื้องนะ
ข้อ
บุ้มเอ้ยมอนเสียงโทรศัพท์ลงหน่อยบุ้ม เจมมอนลงหน่อยเจม คลิกมอนลงหน่อยบุ้ม จักบ่มอนนั่นหูหนวกบ่ กับหายมาเหล็กพี่น้องเอ้ยเสียงดังหึ่นๆ <coughs> ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
เข้าซะ
เขาเนาะแม่เนาะ แม่อะ
อะไรนู่นนะ
อันเด่นอันเด่นนะ สำนีก็อยากห้าเขาก็ยอมจะแล้วเอา กินไปทางปุ่น เห็ดข้อแข็งๆแหน่โอ้ย กินหน่อยหนึ่งก็อยากห้าพี่น้องเอ้ย เอาบุกข้ออ่อนนะจะเป็นอันอื่นนำเลย อันนี้คือยาพี่น้องต้องกินข้าวเราต้องกินยาเนาะ เม็ดยาไม่จะเม็ดบักใหญ่ อดเอาหน่อยแม่พ่อข้าวนะพ่อ หาเด้ คออ่อนแม่น้องแกบุมเป็นคนคออ่อนยายแต่โคบโคบเฮาก็สิออกก็
เห็นว่าจะด้วย
ใส่น้ำจักหน่อยเนาะ
อืม
เบิ่งเฮาให้ตัวนี้กิน บ่จับแม่บ่จับ
อืม
แต่แล้วจริง
อย่าเผากลืนอาปากไว้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แบบเราอยากหาข้าวในแห่งสิออกก่อนเราอีกโอ้
อึก ตั้งสติอึกอะ
อีก
อะเอาน้ำอีกบันหนึ่ง
โปรแกรม โปรแกรมยังมีนะฮะเราไม่ได้ลงง่ายเลย มันอยู่ในโปรแกรมตัวยานะ
อะ ลงแล้ว ลงแล้ว มิดหน่อยให้แล้ว
หายไปเลย
เก่งยาย
แต่โคบแล้ว
แต่เขาบอกแอะคือกันเลยนะ
สิเป็นอันอื่นเลยสิป๊บเลย
ตั้งสติไว้เด้อยายเมื่อคืนออกลายบ่ลาย
เราห่างเนาะ มันออกทางดัง อืม
แบบว่าเพิ่นมาเป่าแล้วมีแต่มันแตกออกแตกออกหั่นเด้
อื มอืมอืม
แม่นบ่ยายเจ็บบ่ยาย
ถ้ามาเป่าดูๆกับสิไข้อยู่พี่น้องเอ้ย
สิไข้แบบว่ามันทางออกทางออก
อืม
เจ็บบ่แม่เมื่อคืน ลงแล้ว
อืม
ลงแล้ว เจ็บบ่เมื่อคืน ยังเจ็บบ่
เออ
เจ็บแห้งอยู่บ่ ป้าสิพาทิมเอ้ยอ้าสิพาทิมแล้ว มึงแม่ชงนมไปฮะ ของยาย
เอาเข้าซะ
เออ สิกินข้าวเด้อบัดนี้
กินข้าวเนาะอ้าวเบิ่งสิป้อน
เออ เบิ่งแม่ทีนี้ให้ลูก
เอาข้าวมาใส่กัน กินเทอละ3-4เม็ดอะยายอะบ่ต้องกินหลายกินคือวางได้นี่
เออให้ใส่ที่ละน้อยแล้วเหล้านี่แล้วก็บ่ต้องให้กิน
กินคือวางได้นี่บ่ไหวได้สิปบก่อนได้เนี่ย แบบเราเห็นคนแบบอาเจียวอาเจียนบ่ได้พี่น้องเอ้ยข้อแม่น้องแก้มบุ๋มอ่อนแห้งอะไร โอ๊ยโอ๊ย
มันนี่แสบตา แสบตาแล้วเห็นบ่ยายข้างตาบ่ปวดว่ะ เออสิกินบ่ลูก ที่แม่สิให้ใช่นี่ให้
ตอนนี้กำลังนั่งป้อนข้าวให้ยายเนาะพี่น้องเนาะ
มันคืออะไรจังสิซักตาให้ยาย
ไป
เอออยากกินบ่ลูก
แจ๋แจ๋แจ๋อยู่นี่บ่ ฮะ
ไอ้บ่แม่ หยอดตาน่ะยายแล้วเป็นหยังคือแขะแต่ว่าหยอดตาแล้วคือบ่เจ้าคือบ่อยากหยอดตาวะ หยอดตาน่ะเจ้าคือแขะ หยอดแล้วมันก็สิเห็นหุ่งพวกโลดนั่นน่ะเนาะป้า
คนไม่เห็นบ่
ก็สิเห็นหุ่งได้
เอาลูกอ่ะ
แบบมันสิเย็นค่ะโลดนั่น
จัดการก่อนลูกจัดการก่อน
บ่หยอดบ่แม่ แนวใดก็บ่หยอดพี่น้องบ่หยอดตาบ่หยอด
มันดูเลิก
เก่ง
อืม
พวกน้ำบ่อาบนี่แม่กับลูก
ยายอ่ะ ยาย
เอ้ยเพื่อนแห่งบาแต่เมื่อคืนนี่
อืม
เบิ่งแน่
ไว้
อันเพื่อนแห่งบาแต่เมื่อคืนนี่ลูกเจ้าหายังมาโทษมึงว่าเฮาบ่
เอาบ่ได้ไปใช้ได้นอนอยู่เพื่อนเขา
เฮาเมื่อคืนเฮาก็อาบ
ยายอ่ะ อีก จักหน้อย
ถือไปกล่องหนึ่ง
สิจับเทใช่นี่
ถือใส่ธงเสือนั้นไว้คนนั่น
สิเทยังเอาดูดไอ้นั่นน่ะมันดีแล้วสิไปเทสิเกะกะ
บ่ต้องเทบ่ต้องเท
เอามันบ่เมิดมันกินบ่เมิดอยู่แล้ว
ใส่ถุงหิ้ว
บ่เลวมันสิน่ะ
ตู้เย็นก็มีก็ไปเข้าตู้เย็นไว้
โอ้ยเลยหมวกของเขา
อ้าวตู้เย็นเฮือนนี่นั่นป้าไม้หั่น
บ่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 พอสิไปสวนหลวดของคนอื่นได้ไป
โอ้ยไปให้มิดแช่ตู้เย็นให้ มันสิยาก
ไปนี่ไป
อืม
โอ๊ยแบบตานี่ก็บ่ม่วนตา ปลาหนังยากฮะ
เบิงเบิงเบิงกดไปเลยหยุด stop เดี๋ยวนี้แบตหมด เน็ตสิเบิดหยุด stop เดี๋ยวนี้
ข่อยอื่นอย่าอื่นแหงข่อยอื่น
บ่ไปไงกินข้าวได้ เลย
โอ้ยแจ้งมันไปแล้วบ่เห็นบ่
อื่นยากบ่เลย ฮ่าฮ่าฮ่า
เจ้าท่าไผ
ขาแจกนะ
อีแจ้งมันจนย่างไป
ยัง
ไปพอแห้ง
ยัง
ป้าทาอยู่
ไปไป
ฮะ
ไปไป
ไปแล้ว
เออ
ป่ากำลังกินข้าว
ไปป้าให้กินอยู่พุ่นเลย
ป้าเอ้ย ไอ้ด้านร้านที่กินข้าวปุ้นอยู่หน้าได้เด้อ
มันยังว่าอะไรเด้
โอ้โอ้
โอ้คิวหน้ามันน่ะเด้หน้ามียังเอา คิวมินให้เด้เอาไปเทให้หมูผู้
บ้า
ให้น้องผู้ถือ
จะตั้งไว้นะคันได
อืม
กำลังหากิน
พี่น้องคลิปนี้เราก็สินำลาพาจากพี่น้องให้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อปากลุงฝากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
โทรศัพท์ข่อยบ่ได้เอาไปเด้อ
สบายดี
ยินว่ามันบ่มีเน็ตข่อยบ่ได้